สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดินทางมาแล้วก็ สิบเจ็ด สิบแปด แท่งเลยนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับ เหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะ หรือว่าเปอร์เซ็นต์การลงต่อจะมีไม่เยอะเพราะว่าเขาเข้าสู่โซน over แล้วนะครับ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งเขียวที่สูงกว่าไปเลยนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้นะฮะยังจะบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีในอีกระดับหนึ่งเราวิเคราะห์กันมาตั้งนานแล้วว่าเป็นการพักตัวอยู่บริเวณนี้นะฮะ การพักตัวอยู่บริเวณนี้นะเดินทางมา ห้าหก แท่งแล้วก็แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะฮะแล้วมีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะฮะเราวิเคราะห์ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องใช้เวลาอีกระดับหนึ่งแต่ค่อนข้างจะมาเร็วเกินไปนิดนึงเนาะนะครับ ส่วนในส่วนในวันนี้นะครับนะฮะก็ยังมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะฮะ <coughs> ทีแรกก็เหมือนจะอ่อนแรงลงตอนนี้ก็ขึ้นต่อแล้วนะฮะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า demand effective expansion แต่ก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับมีแรงซื้อนะฮะเท่าที่แรงซื้อนะฮะลดลงบ้างนะครับแต่ก็ยังอยู่ในแดนบวกเนาะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดเลยทีเดียวนะครับ นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเป็นรอบสัญญาณที่เป็น Golden Cross ด้วยนะฮะเราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับหากเส้น อี เอ็ม เอ เรียงตัวกันแบบนี้นะฮะคือเส้นแนวจิตวิทยาที่เป็น Daily โดยตรงนะฮะต้นตำรับเลยนะครับนะฮะเรียงตัวกันแบบนี้เราสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะเดินทางขึ้นไปชุดใหญ่ๆเลยนะครับเราเรียกว่า Golden Cross นะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแล้วนะครับเดินทางมาแล้ว ห้า แท่งนะฮะก็สักประมาณ สองพัน กว่าจุดเมื่อวานนะฮะเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับเขาเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ในระยะใกล้นะครับอาจจะเคลื่อนตัวแล้วก็รอรอบสัญญาณใหม่ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะสรุปว่าเดินทางขึ้นนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือเรียกว่าเบรกย่อนั่นเองหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น demand effective expansion นั่นเองนะฮะอันนี้ค่อนข้างจะเห็นชัดใน time frame ที่เล็กลงเนาะนะครับ นะฮะก็ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแต่นะฮะยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับแค่เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อเท่านั้นนะครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นต่อก็จะมีไม่เยอะเพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นกลับมาอีกแล้วนะครับเมื่อวานเราบอกว่ากำลังหดตัวกลับหาศูนย์เนาะนะฮะเป็นรอบสัญญาณที่ยังไม่ชัดเจนแต่ตอนนี้นะครับกลายเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นขึ้นมาอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็มีการลดลงบ้างก็ สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผ่านไป สองถึงสาม แท่งที่ผ่านมานะครับก็ประมาณ สี่ชั่วโมงนะสามแท่งก็ประมาณสิบกว่าชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือการพักตัวนี้ของแรงซื้อนั่นเองนะฮะก็คือคนที่นะฮะแรงซื้อแข็งแรงอยู่แถวบริเวณนี้นะครับนะฮะมีการเดินทางมาแล้วสักประมาณ สองถึงสามพัน จุดนะฮะก็จะเป็นเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนั่นเองก็คือจะมีนักลงทุนนะฮะส่วนหนึ่งก็จะมีการแบ่งปิด position บ้างเพราะว่าน่าจะถึงเป้าหมายของระบบเขาแล้วนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะ เดินทางต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับสิบเจ็ดแท่งก็ประมาณ สองพัน กว่าจุดเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนดูลาดเลาก่อนนะครับว่า action จะมีการขยับไปทางไหนนะฮะผลปรากฏว่าก็เดินทางขึ้นตามที่เราคาดการไว้จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วโทษทีเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับนะฮะตอนนี้นะถึง หากจะลงนะครับเปอร์เซ็นต์การลงก็จะมีไม่เยอะแต่แล้วนะฮะเขาก็ทำซูเปอร์ไว้ตรงนี้นะฮะเราก็จะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้องขึ้นไป test แนวจิตวิทยาที่เป็น resistance อีกสักหนึ่งชุดก่อนนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะก็คือสักอีกประมาณ สองพัน กว่าจุดโน้นนะฮะค่อนข้างจะจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลัง เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะก็ตามสไตล์อยู่แล้วนะครับก็คือมีการพักตัวของชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะฮะชุดเมื่อวานนะครับก็บวกไปเกือบ สามถึงสี่ สี่พัน กว่าจุดนะฮะจะต้องมีการพักตัวเป็นเรื่องปกตินะครับนะฮะส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับเช้านี้นะฮะแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเราก็อาจจะสังเกตได้ว่านะครับตอนนี้ก็แรงซื้อก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับส่วนแรงขายที่นะฮะมีการลดลงก็อาจจะคนที่เปิด order sell หรือว่ามีการเด็กสวนนะครับมีการ สันนิษฐานว่าระบบของเขานะครับมีการเบรกก็จะได้สักประมาณเกือบเกือบพันจุดเหมือนกันนะครับมองที่สัญญาณให้ออกนะครับมองรอบสัญญาณให้ออกแล้วเราจะมองเห็นออเดอร์ว่านักลงทุนส่วนใหญ่เขากำลังทำอะไรกันแล้วก็มอง รอบสัญญาณนะฮะเป็นแบบไหนตอนนี้เริ่มหรือกำลังจะจบรอบแบบนี้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับนะฮะอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเพราะว่ากำลังจะ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นข่าวของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งที่เป็น non-farm นะฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับวันนี้ค่าเงินดอลลาร์ถูกนะฮะถูกหนุนนะฮะด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ค่าเงินหมวดที่สองก็จะเป็นการพูดถึงเนื้อเรื่องของนโยบายและแผนที่กำลังจะปรับในเดือนนี้เนาะนะปลายปลายเดือนนี้แล้วนะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สามก็ยังคงปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลาดังนั้นนะครับนะฮะปัจจัยที่กระทบโดยรวมนะครับยังทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นทรงตัวนะครับอาจจะมีการขยับบ้างนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเยอะนะครับปัจจัยหนุนส่วนใหญ่ก็นะฮะจะเป็นเรื่องของนะครับนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สามนะครับที่กำลังเป็น action ที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับถึงปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งนะครับที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะออกมาหนุนดอลลาร์บ้างนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้นะฮะค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นได้ก็โดยเนื่องนะฮะปัจจัยฝั่งทองคำใครเรียนไปแล้วนะครับปัจจัยฝั่งทองคำนะครับไม่ใช่ฝั่งดอลลาร์นะครับตอนนี้กำลังมีการเกิดการ นะฮะอ่าเขาเรียกอะไรอ่า เกิดที่เรียกว่าระบบที่เรียกว่า demand นะครับก็คือแรงซื้อนะค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นนะครับทำให้มูลค่าของสินค้านั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนปัจจัยกระทบฝั่งดอลลาร์ก็ยังคงถูกทรงๆนะฮะไม่สามารถจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าได้นะครับก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์ทรงๆกับทรุดเนาะนะฮะแบบนี้นะครับทำให้นะฮะสมการปัจจัยกระทบค่าเงินของเรานะฮะยังคงหนุนราคาทองคำนะครับให้มีโอกาสขยับขึ้นได้ เรื่อยๆแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ